สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ มาเจอกับนกปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนู ที่ไม่เคยทำเลยนะคะ เป็นเมนูต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นกับกระดูกหมูนะคะ นี่ ค่ะ นี่ค่ะก็จะมีนี่ค่ะ กระดูกหมูแล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ เครื่องปรุง แล้วก็นี่ค่ะจะเป็น พริกไทยดำกับกระเทียมที่โขลกแล้วนะคะ ส่วนผักก็จะเป็นผักรวมมิตร มีทุกอย่างก็ใส่มันลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็ คื่นช่ายค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวของคื่นช่ายนะคะ หรือว่า หัวของเซลลารี่นั่นเอง แล้วก็จะเป็น ขอโทษค่ะ แครอทนะคะ แล้วผักของเราอีกอย่างก็จะมีนี่ค่ะเป็นชีนาคูหรือว่าผักกาดขาวนั่นเอง แล้วก็นี่จะเป็นเห็ดหอมสด ค่ะ เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ เอา นี่ค่ะ พริกไทยกับ กระเทียมที่เรา ตำไปแล้วนะคะ ผัดไปให้หอมเลย อันนี้ก็ เป็นสูตรเดาของ ปุยนะคะ แล้วเราก็นี่ ใส่หมูใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ผัดกระดูก พอผัดกระดูกหมู เป็นออกจะเป็นสีขาวๆแล้วเราก็ เอานี่ค่ะ หมูสามชั้นลงไปผัดเลยนะ อันนี้ <laughs> ไม่ได้ทำ ตามสูตรที่เขาทำเป๊ะๆนะคะ คือผักตามมีตามเกิดตามที่เรา หาได้นะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะรวนหมูให้มัน สุกนิดนึงนะคะ ค่ะพอหมูเริ่ม สุกเป็นสีขาวแล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ใส่ประเภทที่สุกยากก่อนนะ แล้วก็หัวเซลารี่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดก็ผัดเข้าไปนะคะ ค่ะพอ ผัดเริ่ม สุกนิดๆแล้วนี่ก็จะใส่ต้นกระเทียมลงไปเลยนะคะกับเซลารี่ลงไปเนาะ แล้วเราก็ผัดเลยนะคะนี่ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เราก็จะผัดแบบนี้นิดนึงนะคะ ค่ะผักทุกอย่างก็เริ่มจะ สุกเข้าที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆใส่ผัก อันนี้ลงไปนะคะผักกาดขาวลงไปเพราะมันเยอะมาก ทำไว้กิน2 วัน ทำทีเดียว2 วันเลยนะคะนี่ผัดไปเรื่อยๆ นะคะแล้วเราก็ผัด รอให้ผักอันนี้มันง่วนก่อนนิดนึงนะคะจะเรียกว่าง่วนหรือเปล่า ค่ะ ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปเนาะ นี่ค่ะ เราใส่ประมาณนี้นะคะน้ำ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปนะคะ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือรสดีนั่นเองนะคะใส่ไป1ช้อนโต๊ะก่อน หรือช้อนโต๊ะครึ่งไปเนาะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างไม่ได้ไปดูนะคะ วิธีทำของเขา อันนี้ใส่ตามความคิดตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราก็คนแล้วเราก็จะเคี่ยวไปจนกว่า ทุกอย่างมันจะเปื่อยนะคะ ทำให้มันเปื่อยนิดนึงเพราะบ้านจะได้รับประทานด้วยได้ เพราะว่าเขาไปทำฟันมาตอนนี้ก็ยังทานอาหารที่มันแข็งๆหรือว่าเป็นเคี้ยวยากไม่ได้นะคะ คงจะอีกนานคงจะ3 เดือนเลย ก็จะเป็นพวกซุปหรือพวกปลาเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันตอนที่เขาได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังที่เราตุ๋นต้มจับฉ่ายกันมาเป็นเวลา1 ชั่วโมงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงเอ่ย น่าทานไหมเอ่ย ก็จะตุ๋นไปอีกราวๆสัก 30 นาทีก็จะได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมเอ่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ปุยก็มาฝากต้มจับฉ่ายไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ